มันก็ไม่เข้ากันใช่ไหมล่ะพระทัยที่บริสุทธิ์เอาตัวนั้นจิตที่บริสุทธิ์เอาตัวนั้นของจิตอรหันต์ซะแต่นี้แยกมาจะได้ว่า จิตเดิมแท้เป็นจิตผ่องใสประภัชระมีทางภิกขเวเอาตัวนี้เป็นเครื่องวัดซะ ถ้าจิตเดิมจริงๆไม่ใช่จิตที่ถูกทำลายแล้วและที่ถูกทำลายเปรตทำลายผีที่ฝังลึกตัวนั้นที่เรียกว่าความโลภความโกรธความหลงแล้ว จิตตัวนี้มันสว่างไสวเพราะมันยังไม่มีขันธ์ที่เข้าไปยึด ไปยึดเทวดามันก็มีขันธ์เทวดา ไปยึดมนุษย์ก็มีขันธ์มนุษย์ไปยึดพวกสัตว์เดรัจฉานก็มีขันธ์เป็นของพวกสัตว์เดรัจฉาน ไปตกนรกมันก็มีขันธ์ของการไปตกนรกว่าพวกเธอทำกรรมอะไรไว้ มันก็ไปยึดด้วยสัญญาจำได้หมายรู้ทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าถ้าเป็นถีติจิตเดิมๆเนี่ย มันจะไม่มีที่ นี่แหละปภัชระมีทางภิกขเวจิตเดิมแท้เป็นจิตผ่องใส ถ้าจิตผ่องใสนี้จะบอกว่าบริสุทธิ์แบบเด็กแล้วก็เพียงพูดนะลูกนะ แต่ใช้คำว่าผ่องใสนี่ถูก แต่บอกว่าบริสุทธิ์นี่ไม่ได้นะ ถ้าฟังแล้วมันค้านกันได้ใช่ไหมล่ะแต่เราพูดได้แต่ว่าฟังแล้วมันค้านกัน ผู้ที่ฟังแล้วผู้ที่ละเอียดแล้วไงผู้ที่ละเอียดแล้วฟังแล้วมันค้านกัน ยกเว้นผู้ที่ไม่ละเอียด เป็นผ่องใสซะอันจิตอรหันต์นั่นคือจิตบริสุทธิ์ซะแยกกันมา นี่พอใช้ที่ใช้กำลังใช้ปัญญาไปปั๊บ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 ไปฝึกไปถึงจุดนั้นนะ อ๋อเนี่ยถ้าจิตมันไม่เป็นนักรบนักเลงนี่ มันก็ไม่อาจไม่หาญฆ่ากิเลสได้ ลูกเข้าใจไหม นั่นแหละหลวงปู่จึงพูดเลยว่าการภาวนาต้องโสสุโสเป็นโสตาย อย่า ห่วงหาอะไรอาวรณ์ร่างกาย ใจต้องอาจต้องหาญ รวบรวมพลังใจทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นเหมือนนักรบนักเลงแต่อย่าเป็นอันธพาล เลือดขติยะเลือดนักรบจึงจะสามารถฆ่าศัตรูได้ ศัตรูแห่งความโกรธ รู้ต้องเข้าใจด้วยว่าศัตรูความโกรธตัวนี้ ฆ่าได้ง่ายแต่ศัตรูแห่งความรักฆ่าได้ยาก 99.9 เหลืออีกเปอร์เซ็นต์เดียว ผู้ที่ทำได้ ผู้ที่จะฆ่าความรักได้ผู้นั้นต้องสั่งสมอบรมบารมีมามากต้องเป็นจิตนักเลง เลือดขติยะจิตเลือดขติยะที่ว่าจิตขติยะนะจิตนักเลงจึงจะสามารถฆ่าตัวนี้ได้ความรักได้ งั้นไม่มีทาง เหมือนโบราณที่ได้พูดให้พวกเราฟังเรื่อยๆนะว่าถ้า อยากไปพระนิพพานให้ฆ่าหม้อให้ฆ่าพ่อฆ่าแม่นี่ลูกเข้าใจไหมฆ่าพ่อฆ่าแม่ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ในความละเอียดใช่ไหมความหยาบใช่ไหมหยาบละเอียด เป็นสันทิฏฐิโกจะรู้เองเห็นเอง ถ้าใจมันไม่อาจไม่หาญมันก็ไม่สามารถฆ่าความรักได้ ความรักที่มีต่อพ่อต่อแม่ คำว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็คือฆ่าความรักฆ่าผัวฆ่าเมียก็คือฆ่าความรักฆ่าลูกฆ่าหลานฆ่าทรัพย์สินทุกอย่างก็คือฆ่าความรัก นี่แหละที่โบราณพูดไว้เสมอว่าถ้าอยากไปพระนิพพานเนี่ยฆ่าพ่อฆ่าแม่อ๋อไอ้ตัวนี้เอง ถ้าไม่ถึงไม่รู้นะลูกนะ มันเป็นปริศนาธรรม ฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าความโกรธนี้ยังไม่เรียกว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่นะ บางคนบอกว่าเอ้าก็ฆ่าความโกรธความโลภความหลงนี่แหละคือฆ่าพ่อฆ่าแม่ไอ้นี้มันง่าย ฆ่าความโกรธนี่มันง่าย แต่ว่าจะฆ่าความรักนี่สิ ล้านหนึ่ง ก็เหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่ง100เอ้าเหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่งเอาใกล้ๆ100เหลือเปอร์เซ็นต์หนึ่ง มันจะเหลือแค่นั้นน่ะ การฝึกจิตที่จะถึงจุดนั้นมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา จิตมันขี้ขลาดตาขาว มันขี้สงสาร และมันก็กลับกันเป็นขี้โกรธขี้โลภขี้หลง แต่ถ้าเจอความรักตัวนั้นเข้ามาปั๊บ ไม่ว่าจะเป็นนักเลงขนาดไหน เหมือนกับถูกไฟลนเลย เหมือนกับเทียนไขถูกไฟ ถูกความร้อน ละลายเลย เห็นไหมจอมโจรองคุลิมาน ขนาดไหนเนี่ย ไม่ใช่บุคคลธรรมดาโหดเหี้ยมที่สุดแต่นั้นถือว่าไม่ใช่การฝึกจิต ให้เป็นนักเลง จอมโจรองคุลิมานฝึกจิตให้เป็นอันธพาลลูกเข้าใจไหม จิตอันธพาลกับจิตนักเลงต่างกันราวฟ้ากับดิน จิตอันธพาลมีทั่วสามแดนโลกธาตุ แต่จิตนักเลงมีเฉพาะพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก โสดาบันขึ้นไปนี่คือการฝึกจิตให้จิตเป็นนักเลง ไม่มีใครเทศเพราะจะเทศถึงความละเอียดของจิตในการฝึกจิตที่พูดแล้วฟังง่ายนี่ฟังง่ายทั่วโลกฟังด้วย เราต้องการให้ฝึกจิต แบบไหนก็บอกว่าฝึกจิตให้ชุ่มเย็น การฝึกจิตก็ฝึกจิตให้ชุ่มเย็นนี่ครูบาอาจารย์สอน จิตที่มันเร่าร้อนฝึกให้มันชุ่มเย็น จิตที่มันโหดร้ายทารุณฝึกให้มันมีความเมตตา เมื่อฝึกให้มันมีความเมตตามากๆมันก็จะไม่มีความโกรธความโลภความหลง ครูบาอาจารย์สอนทั่วไป พ่อแม่ครูสอนทั่วไป แต่ลูกเข้าใจไหมว่าถ้าจะฆ่ากิเลสจริงๆเข้าสู่สนามรบ ต้องฝึกให้ใจเป็นนักเลง ผิดแปลกกับที่ครูบาอาจารย์สอน ทำไมหลวงปู่จึงทราบจุดนี้ เราเพียรพยายามตั้งแต่เป็นฆราวาส ไปหาครูบาอาจารย์ทุกรูปก็บอกว่า ทำสมาธิแล้วใจชุ่มเย็น ทำสมาธิแล้วใจชุ่มเย็น สงบสว่างสวายชุ่มเย็น จิตที่เร่าร้อนจะชุ่มเย็นจิตที่เร่าร้อนจะชุ่มเย็น หลวงปู่ก็ไม่เป็น ยิ่งทำยิ่งเร่าร้อน กัดฟันกอดกอด หลวงปู่กับแตกต่างกันราวฟ้ากับดินกับพ่อแม่ครู เราฝึกยังไงมันก็ไม่ชุ่มเย็น เราฝึกยังไงมันก็ไม่ชุ่มเย็นงั้นเวลาที่มันรวมปั๊บมันจึงรวมแบบผาดโผน เมื่อรวมแบบผาดโผน มันไม่ได้ชุ่มเย็น มันกลับเหมือนคนจะเป็นบ้าเหมือนจะ กระอักเลือดออกมา ความรู้สึกแตกต่างกันราวฟ้ากับดินกับพ่อแม่ครู ชุ่มเย็นตรงไหน ชุ่มเย็นตรงที่มันติดสมาธิแค่นั้นเอง เวลามันออกมามันก็ไม่ได้ชุ่มเย็น ฝึกยังไงจะให้มันชุ่มเย็นก็มันก็ชุ่มเย็นประเดี๋ยวประดาว ก็เหมือนเราร้อนแล้วเข้าร่มมันก็ชุ่มเย็นนิดหนึ่งหรือร้อนหนักอาบน้ำสงน้ำก็ชุ่มเย็นนิดหนึ่ง มันไม่สามารถที่ชุ่มเย็นตลอดได้ นี่พ่อพูดให้ฟังเลยนะสำหรับองค์หลวงปู่นะ แต่สำหรับรูปอื่นรูปอื่นนี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แต่ของเราไม่เป็นอย่างนั้น เวลามันรวมมันก็ชุ่มเย็นแค่นั้นนิดหนึ่ง แต่เวลาที่มันถอนออกมานี่มันไม่ได้ชุ่มเย็น กิเลสหนาตัณหาหยาบมันก็เพิ่มพูนพอกพูน หรือว่าอาจจะเป็นอุปนิสัยวาสนาบารมีที่เราสั่งสมอบรมมาน้อยกว่าพ่อแม่ครูยกไว้เหนือก็เหนือกระหม่อมเราก็ไม่เป็นเหมือนพ่อแม่ครูเลย ทำยังไงมันก็ไม่ชุ่มเย็น มีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะดับความเร่าร้อนรุ่มร้อนนี้ได้ก็คือสถานที่ที่น่ากลัวที่สุดหลวงปู่กลับเป็นแบบนี้ อุปนิสัยวาสนาบารมี ของหลวงปู่หลวงตารูปนี้อาจจะสร้างมาน้อยนิด จึงเป็นแบบนี้ ถ้าสถานไหนสถานที่ไหนกลัว หดเลย จิตตัวนั้น หดเข้ามาหดเข้ามาความนึกรู้สึกนึกคิดหดเข้ามาหดเข้ามา หรือว่าเราจริงจังเกินไปในชีวิตจริงจังเกินไปในภาคปฏิบัติ อาจจะเป็นทำนองนั้นเพราะมาศึกษาภายหลังว่า